สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของกันนะครับ ได้เป็นเจ้าวัว นี่วัว วัว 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 cow วัว วัวต้องคู่กับควาย Buffalo ไปเลย แข่งกัน แข่งกัน Elephant ช้าง Egg dinosaur Triceratops Excavator Dinosaur โอเค บ๊ายบาย